สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับปริ้นหน้ากระดาษ a4 มานะครับ แล้วมันไม่เต็มหน้ากระดาษนะครับ ปัญหานี้เท่าที่ผมพบเจอนะครับ เกิดจาก ทำงาน Word เวอร์ชันเก่านะครับ เช่นอันนี้ผมใช้ Word เวอร์ชันสองพันสิบสาม แต่อันนี้ผมไปปริ้นอีกเครื่องหนึ่งเป็น Word สองพัน เวอร์ชันที่มากกว่า สองพันสิบสาม นะครับ เป็น สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ ต่างๆนะครับ ที่เป็นเวอร์ชันใหม่กว่า เลยทำให้ปริ้นออกมาแล้วไม่เต็มหน้ากระดาษ วิธีแก้ปัญหานะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ไฟล์ครับ ด้านบนซ้ายมือนะครับ มาที่ Option ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยมาที่ข้อความด้านล่างสุดแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาที่ Advanced นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือขั้นสูงนะครับ แล้วให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ หาคำว่า Print นะครับ หรือเป็นภาษาไทยก็ Print นะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น Print หรือพิมพ์นะครับ เนี่ยครับของผมเป็น Print นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะเป็นพิมพ์หรือ Print นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ให้หาหมวดหมู่นี้นะครับ แล้วให้มาดูตรงนี้ครับ ขนาดของของข้อความ a4 นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Scale Content for a4 ถ้าใครติ๊กถูกอยู่นะครับ ให้ติ๊กถูกออกเลยนะครับ อันนี้คือปัญหาเลยครับ ที่ว่าปริ้นออกมาแล้วไม่เต็มหน้ากระดาษนะครับ ต้องเอาติ๊กถูกตรงนี้ออกเท่านั้นนะครับ ปัญหานี้จะหายไปนะครับ ถ้าใครใช้ Word แล้วปริ้นออกมาไม่เต็มหน้ากระดาษนะครับผม แล้วกดโอเค หลังจากนั้นลองไปสั่งปริ้นดูครับ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ เพราะว่าผม test มาแล้วนะครับ แล้วก็ลองแก้ปัญหาให้หลาย ๆ ท่านนะครับ วิธีนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่ปริ้นออกมานะครับ แล้วปริ้นออกแล้วไม่เต็มหน้ากระดาษนะครับ หรือถ้าอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมทำบ่อย ๆ นะครับ ถ้าไม่ได้ปริ้นในเครื่องที่ทำงานนะครับ เครื่องที่เราทำไฟล์เนี้ย แล้วเราไม่ได้ปริ้นในเครื่องนี้ เราไปปริ้นที่อื่น หรือไปปริ้นในร้าน ให้เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปก็ได้ครับ กด Save As ตรงนี้ครับ เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็กด Save นะครับ พอเรากด Save ปุ๊บ เราก็ไปเอาไฟล์ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ตรงเนี้ย ไปใส่แฟลชไดรฟ์หรือ Google Drive นะครับ แล้วก็ไปปริ้นได้เลยนะครับผม ก่อนที่จะเซฟให้ไปตั้งขั้นตอนที่ผมบอกเบื้องต้นก่อนหน้านั้นนะครับ ให้เอาติ๊กถูกออกก่อนนะครับ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปก็ได้นะครับ หรือเซฟเป็นไฟล์ Word ไปก็ได้ ก็จะสามารถกลับมานะครับปริ้นออกมาเต็มหน้ากระดาษได้แล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่มาช่วยแก้ปัญหานะครับ ก็หวังว่าคลิปวันนี้จะช่วยคุณผู้ชมได้นะครับเอ่อก็เป็นอีกเทคนิคที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ